เปิดเรทค่าตัวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แพงมหาโหด รีวิวสินค้า 5 นาที 200,000 บาท เป็นประเด็นดราม่าร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง กรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เริ่มตั้งแต่เรื่องจ่ายค่าตัว 500 บาท ให้กับเก้าเกริกพล นักร้องหนุ่มที่ไปร่วมร้องเพลงกับลิลลี่ในรายการทีวี ก่อนจะตามมาด้วยประเด็นแฉอีกมากมาย เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินให้เด็กในค่าย ล่าสุดในโซเชียลมีเดียได้มีการเผยแพร่ภาพบทสนทนา Line Official กับทางค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เป็นการสอบถามเรทราคาค่าตัวของเจนนี่ เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2563 และได้รับคำตอบกลับมาเป็นเรทราคาที่สูงไม่น้อย ดังนี้ เจนนี่แชร์โพสต์ 10,000 บาท ถ่ายรูปคู่สินค้า 40,000 บาท ไลฟ์สด 1 ชั่วโมง 60,000 บาท ทำคลิปลงเพจและ YouTube 150,000 บาท ทำคลิปลง TikTok 80,000 บาท หลังจากนั้นก็มีการเปิดเผยการสอบถามเรทค่าตัวอัปเดตอีกครั้ง ในวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา พบว่าเรทค่าตัวถูกปรับเปลี่ยนให้มีราคาสูงขึ้นมากกว่าเดิม ดังนี้ แชร์ไลฟ์ 15,000 ต่อครั้ง คลิปรีวิว 3-4 นาที 150,000 บาท คลิปรีวิว 5-10 นาที 200,000 บาท ถ่ายคู่สินค้า 50,000 บาท ไลฟ์สด 40 นาที 100,000 บาท หลายคนที่ได้เห็นแล้วต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นตกใจ ว่าเป็นเรทค่าตัวที่สูงมาก นึกว่าเป็นค่าตัวของดารานักแสดงเบอร์ต้นๆ ของสังกัดช่องใหญ่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ